สวัสดีค่ะ อู่รวมรักษ์พิษณุโลกนะคะ วันนี้พาเยี่ยมชมค่ะโรงซ่อมของเรานะคะ คันนี้เป็นรถเกษตรพัฒนาเจ้าช้างไวไฟนะคะ ไปกำแพงเพชรของคุณสจีค่ะ เป็นเจ้าช้างปี 53 บิวนะ เทสรถเรียบร้อยค่ะ เหลือเก็บงานอีกนิดหน่อยนะคะ ปล่อยรถวันอาทิตย์นี้ค่ะนะคะ คันนี้เป็นรถบิวปี 53 ค่ะ คันนี้เป็นไวไฟจอมพลังนะคะ ปี 65 ค่ะ ของคุณสจีเช่นกันนะคะ คุณสจีซื้อ2คันนะคะ คุณสจีกำแพงเพชรค่ะ คันนี้เป็นไวไฟจอมพลังปี 65 ค่ะ รถสวยจัดเลยนะคะคันนี้ ลูกค้าเห็นถูกใจนะคะ ขอรับเลยนะ คันนี้นะคะ คันนี้เป็น S 9000 ค่ะ S 9000 นะคะ ปี 64 คันนี้เป็นของช่างเอสค่ะ จากพลขับนะคะ ตอนนี้จะเป็นเท่าแก่นะคะ เป็นเจ้าของเองแล้วนะ คันนี้เป็นของช่างเอสนะคะ รถสวยๆเลย S 9000 ค่ะ รถยังใหม่ยังสดอยู่เลย ช่างเอสรับไปใช้นะคะ ต่อไปเรียกช่างเอสไม่ได้แล้วนะ ต้องเรียกเสี่ยเอสนะคะ นี่หน้าตาเสี่ยเอสนะคะ จะเป็นเท่าแก่แล้วนะ ยินดีด้วยนะคะ คันนี้ค่ะ คันนี้นะ คันนี้เป็นเจ้าช้างไวไฟปี 60 ค่ะ ลูกค้าจาก101รับไปแล้วนะคะ เราเช็คให้แล้วนะ เช็คกว่า 20 รายการค่ะ นายช่างดูแลให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ค่ะ คันนี้เป็นเจ้าช้างไวไฟค่ะ ปี 66 นะคะ สดจัดเลยคันนี้นะคะ ลูกค้ารับไปเพชรบูรณ์ค่ะ สวยๆเลยนะ X Series นะคะ ปี 66 นะ ลูกค้าเพชรบูรณ์รับไปแล้วนะคะ เช็คให้เตรียมส่งนะ เช็คประมาณ 10 กว่ารายการค่ะนะคะ ในช่างของเราก็นะคะ ช่วยกันนะคะ ขยันกันทุกคนค่ะนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถเกี่ยวเกษตรนะ มาเยี่ยมชมที่อู่ได้ค่ะ พิกัดอยู่ตรงสี่แยกดงประโดกตำบลสมอแขอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะนะคะ มาเยี่ยมชมอู่ได้นะ วิธีการซ่อมยังไง บิวยังไงนะคะ รถทุกคันจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ หรือจะปรึกษาสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับรถนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันค่ะ ติดต่อสอบถามพูดคุยกับช่างน้องได้เบอร์โทรศัพท์ 081-686-2610 นะคะ ถ้าใครสะดวกก็อยากให้มาเยี่ยมชมที่อู่นะคะ ฝากติดตามผลงานอู่รวมรักพิษณุโลกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ